สีเสื้อมงคล รายวันของเดือนมิถุนายน 2567 สวมเสื้อสีมงคลประจำวัน เสริมสิริมงคล เสริมดวงการงาน เสริมดวงการเงิน เสริมโชคลาภ เสริมเสน่ห์ และสีที่เป็นกาลกิณี สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอเอาใจสายมูกันหน่อยนะคะ โดยได้นำสีเสื้อมงคลของแต่ละวันในเดือนมิถุนายน 2567 นี้ มาฝากคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร เพื่อจะได้นำไปสวมใส่ให้ถูกต้องตามหลักการความเชื่อของเรา เพื่อเสริมโชคลาภดวงเฮงทุกวัน ก่อนออกจากบ้านหรือไปไหนมาไหน แม้แต่การอยู่ในบ้าน ก็ควรสวมเสื้อผ้าให้ถูกต้องตามหลักการสวมใส่ เพื่อปรับดวงเสริมโชคให้แก่ตนเอง จะทำกิจการงานใด ทำมาค้าขาย เจรจาธุรกิจใดๆ ก็จะได้ไม่สะดุดติดขัด การสวมใส่เสื้อมงคลนั้น เป็นการเปิดทางให้โชคลาภวาสนา บารมี ใครเห็นใครๆก็รัก ใครเห็นใครก็เอ็นดู ใครเห็นก็เคารพนับถือ เพราะการแต่งตัวนั้นเป็นสิ่งแรกที่ผู้คนที่พบเห็น ประจักษ์แก่สายตา หากแต่งกายดีถูกกาลเทศะ สีเสื้อถูกต้องตามสีมงคล ก็ย่อมเป็นการเปิดทางให้ทุกสิ่งสำเร็จสมดังปรารถนา เพราะนอกจากนั้นยังเป็นการเสริมบุคลิกลักษณะ ให้ดูดีมีราศีโดดเด่น เฮงเฮงปังปังรวยรวยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาฟังกันว่า ในแต่ละวันสีมงคลจะเป็นสีอะไร และจะได้เตรียมเสื้อผ้าสวมใส่ให้ถูกต้องตามวันค่ะ ขอย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากสีมงคล วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 กันเลยค่ะ สีมงคลวันที่ 9 มิถุนายน 2567 สีที่เสริมดวงการงานคือสีน้ำตาลและสีม่วง สีเสริมดวงการเงินคือสีแดง เสริมโชคลาภคือสีเขียวและสีดำ เสริมเสน่ห์สีชมพู ส่วนสีกาลกิณีนั้นคือสีน้ำเงินค่ะ สีมงคลวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีเขียว เสริมการเงินสีส้ม เสริมโชคลาภสีน้ำตาลและสีครีม เสริมเสน่ห์สีขาวและสีเหลือง สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีม่วงและสีดำ เสริมการเงินคือสีเทาและสีเหลือง เสริมโชคลาภคือสีส้ม เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีขาวและสีครีม สีมงคลวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเทาและสีส้ม เสริมการเงินสีม่วงและสีน้ำเงิน เสริมโชคลาภสีน้ำตาล เสริมเสน่ห์สีเขียว สีกาลกิณีคือสีดำ สีมงคลวันพฤหัสบดีที่ 13 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีเขียว เสริมการเงินคือสีเหลืองและสีครีม เสริมโชคลาภสีดำและสีทอง เสริมเสน่ห์สีส้ม สีกาลกิณีคือสีน้ำตาล สีมงคลวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีขาวและสีเหลือง เสริมการเงินสีเขียว เสริมโชคลาภสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีฟ้า สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเทาและสีดำ เสริมการเงินสีแดง เสริมโชคลาภสีฟ้าและสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีดำและสีม่วง สีกาลกิณีคือสีเขียว สีมงคลวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีน้ำตาลและสีม่วง เสริมการเงินคือสีแดง เสริมโชคลาภสีเขียวและสีดำ เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีน้ำเงิน สีมงคลวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเขียว เสริมการเงินสีส้ม เสริมโชคลาภสีน้ำตาลและสีครีม เสริมเสน่ห์สีขาวและสีเหลือง สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีม่วงและสีดำ เสริมการเงินสีเทาและสีเหลือง เสริมโชคลาภสีส้ม เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีขาวและสีครีม สีมงคลวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเทาและสีส้ม เสริมการเงินสีม่วงและสีน้ำเงิน เสริมโชคลาภสีน้ำตาล เสริมเสน่ห์สีเขียว สีกาลกิณีคือสีดำ สีมงคลวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีเขียว เสริมการเงินสีเหลืองและสีครีม เสริมโชคลาภสีดำและสีทอง เสริมเสน่ห์สีส้ม สีกาลกิณีคือสีน้ำตาล สีมงคลวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีขาวและสีเหลือง เสริมการเงินสีเขียว เสริมโชคลาภสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีฟ้า สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีเทาและสีน้ำตาล เสริมการเงินคือสีแดง เสริมโชคลาภสีฟ้าและสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีดำและสีม่วง สีกาลกิณีคือสีเขียว สีมงคลวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีน้ำตาลและสีม่วง เสริมการเงินสีแดง เสริมโชคลาภสีเขียวและสีดำ เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีน้ำเงิน สีมงคลวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 เสริมการงานคือสีเขียว เสริมการเงินสีส้ม เสริมโชคลาภสีน้ำตาลและสีครีม เสริมเสน่ห์สีขาวและสีเหลือง สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีม่วงและสีดำ เสริมการเงินสีเทาและสีเหลือง เสริมโชคลาภสีส้ม เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีขาวและสีครีม สีมงคลวันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเทาและสีส้ม เสริมการเงินสีม่วงและสีน้ำเงิน เสริมโชคลาภสีน้ำตาล เสริมเสน่ห์สีเขียว สีกาลกิณีคือสีดำ สีมงคลวันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเขียว เสริมการเงินสีเหลืองและสีครีม เสริมโชคลาภสีดำและสีทอง เสริมเสน่ห์สีส้ม สีกาลกิณีคือสีน้ำตาล สีมงคลวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีขาวและสีเหลือง เสริมการเงินคือสีเขียว เสริมโชคลาภสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีฟ้า สีกาลกิณีคือสีแดง สีมงคลวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีเทาและสีน้ำตาล เสริมการเงินสีแดง เสริมโชคลาภสีฟ้าและสีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์สีดำและสีม่วง สีกาลกิณีคือสีเขียว สีมงคลวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 เสริมการงานสีน้ำตาลและสีม่วง เสริมการเงินสีแดง เสริมโชคลาภสีเขียวและสีดำ เสริมเสน่ห์สีชมพู สีกาลกิณีคือสีน้ำเงิน ค่ะสำหรับสีเสื้อมงคลในเดือนมิถุนายนนี้ ช่องธรรมวิถีก็นำมาฝากโดยละเอียดในทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อจะได้นำไปสวมใส่ให้ถูกต้องตามที่เราอยากจะเสริมดวงเด่นในวันนั้นๆ บางครั้งเราอยากจะเสี่ยงโชค เราก็สวมเสื้อสีมงคลเสริมโชคลาภ หากเราอยากไปสมัครงานเจรจาเรื่องการงาน เราก็สวมสีเสื้อให้ตรงกับดวงที่เสริมการงาน หากเราจะทำมาค้าขาย เจรจาการเงิน เราก็สวมเสื้อที่เสริมดวงการเงิน หากเราออกไปพบเจอคนรัก หรือผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้ท่านเอ็นดูเมตตา เราก็สวมเสื้อมงคลที่เสริมเสน่ห์ และสีที่ควรละเว้นไม่ควรสวมใส่ในแต่ละวันนั้นๆ ก็คือสีกาลกิณีของแต่ละวัน ซึ่งแต่ละวันนั้นจะมีสีไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้จดบันทึกไว้ หรือแชร์คลิปไว้ เพื่อเปิดฟังในครั้งต่อไปค่ะ ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังได้สวมเสื้อสีมงคล ตามดวงของแต่ละวันแล้ว ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ เกิดสิริมงคล มีวาสนาบารมี ทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการ ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่คิดดี ทำดี พูดดี สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ